เกลน จอห์นสัน อดีตนักเตะของลิเวอร์พูลทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกออกมาแนะนำให้ทีมเก่าคว้าตัวมาเตโอ โควาซิชกองกลางจากเชลซีมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับจอห์นสันเคยค้าแข้งให้กับทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลเชื่อว่าแข้งทีมชาติโครเอเชียรายนี้คือผู้เล่นที่เจอเก้นคล็อปนายใหญ่ของหงส์แดงต้องการในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เนื่องจากโควาซิชมีคุณสมบัติที่สามารถช่วยยกระดับทีมให้กลับมาลุ้นแชมป์ได้อีกครั้งโดยจอห์นสันกล่าวว่าผมเชื่อว่าโควาซิชจะเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของเชลซีเขาคือผู้เล่นที่ไม่โดดเด่นแต่เขาสามารถทำให้ผู้เล่นรอบตัวเล่นได้ดีขึ้นในขณะที่ตัวเขาเองเตรียมตัวทำหน้าที่เก็บกวาดให้เพื่อนร่วมทีมซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นผมไม่แปลกใจเลยที่มีสโมสรชั้นนำหลายทีมให้ความสนใจและตอนนี้ผมเชื่อว่ากองกลางทั้ง3คนของลิเวอร์พูลต้องการนักเตะแบบโควาซิชมากที่สุดเขาเป็นนักเตะที่มีพลังงานเหลือเฟือซึ่งตอนนี้กองกลางของลิเวอร์พูลอายุเยอะแล้วเขาจะเข้ามาแทนที่ได้เป็นอย่างดี